Snab คือเสื้อ เครื่องสวม เครื่องรอง อย่างเครื่องรองมือของช่างเย็บสำหรับกันเข็มแทงมือเป็นต้น ก็เรียกว่า snab ถ้าใช้คำว่าตกสนับนี่ก็หมายถึงหญ้าที่โทรมทับหญ้าที่ขึ้นใหม่ หญ้ามันทับ โทรมทับกันเขาเรียกตกสนับ ฟังคำว่าสนับนี่ มันพอจะเดาได้ว่าคงไม่ใช่ภาษาไทยแท้เป็นภาษายืมมา ยืมมาจากภาษาขอมภาษาเขมรนะนะเขาจะเป็นภาษาของเขามันมีคำควบกล้ำมันมีคำมากพยางค์นะภาษาของเขา ถ้าเอามาผสมกับคำว่าแข้งก็คือ snab แข้ง อย่างเนี้ย อย่างเนี้ย เราใช้เป็นสนับ จะเป็นสนับแข้งก็ได้ จะเป็นสนับเข่าก็ได้ ก็คือเครื่องสวมนะ ใช้คำว่าสนับแข้งสนับเข่า สนับนิ้วสนับนิ้วมือเยอะแยะเห็นไหมคำว่าสนับนี่แปลว่าเสื้อก็ได้ใช่ไหมถ้าเป็นสนับเพลาอ่ะก็จะแปลว่ามันเป็นคำราชาศัพท์เลยนะสนับเพลาก็คือกางเกงชั้นในขายาวครึ่งแข้งใส่ก่อนนุ่งผ้าโจงกระเบนทับอย่างตัวละครเป็นคำราชาศัพท์ก็ใช้คำว่าสนับเพลาสนับสนับทึบก็เป็นชื่อสัตว์น้ำเค็มไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันก็หรือว่าจะเรียกไอ้พวกสนับทึบเนี่ยจะเรียกว่าเพรียงคอห่านก็ได้แล้วมีสนับแล้วเติมด้วยคำว่าสนุนเป็นคำผสมสนับสนุนก็คือแปลว่าส่งเสริมอุปการะช่วยเหลืออุดหนุนจะใช้คำว่าเออเด็กคนนี้มีคนสนับสนุนให้ทุนการศึกษา แค่คำว่า snab คำเดียวมันไปได้หลายอย่าง แต่ที่แน่ๆ คนอายุมากๆ เข่าไม่ค่อยดี ก็ควรจะสวม snab เข่า เพื่อให้เดินได้คล่อง ลองใช้ดูคนที่เข่าไม่ค่อยดี ลองใช้แล้วจะติดใจ มันจะเดินคล่องแล้วมันยังช่วย ช่วย ประคอง ประคองขาของเราไม่ให้เดินตุปัดตุเป๋อีกด้วย